อาตุ๊ยตุ่ยเผยแชทสุดท้ายยิ่งอาลัย คุย บิวแม่บ้านมีหนวด พร้อมคำสัญญา เรียกได้ว่าเป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิงสำหรับการจากไปของคุณบิวจากเพจแม่บ้านมีหนวด อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังที่จากไปในวัย 34 ปี สร้างความโศกเศร้าให้กับผู้ที่ทราบเรื่องเป็นอย่างมาก โดยหนึ่งในคนสนิทของคุณบิวแม่บ้านมีหนวดคืออาตุ๊ยตุ่ยพุทธชาติ ที่เมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน 2567 อาตุ๊ยตุ่ยได้มีการเผยแชทจากแม่บ้านมีหนวดที่ส่งมาถึงอาตุ๊ยตุ่ย โดยที่แม่บ้านมีหนวดนั้นได้บอกว่าตนจัดดอกไม้ไว้และจะให้อาตุ๊ยตุ่ยเอาไปถวายพระ แล้วจะเอาสร้อยไปเปลี่ยนให้อาด้วย พร้อมกับแม่ที่บ้านมีหนวดยืนยันว่าตนจะกลับไปทำเพจอย่างจริงจังจะได้ทำอะไรอีกหลายอย่างที่ชอบ นางฟ้าของอาใครจะแทนที่เองได้ในใจข้าแชทของเราที่ผ่านวันเวลามาด้วยกันเยอะมาก ขอบคุณที่เราเคยได้เจอได้รักกันนะบิว ดอกไม้ในแจกันที่บิวทำมา สวยที่สุดเลย ได้ถวายบูชาคุณพระรัตนตรัยในวันแห่งความรักนั้นเลย สวดมนต์สมานทานศีลวันนั้น ดอกไม้สวยระเบิดระเบ้อฉ่ำมาก ติดตาประทับอยู่ในใจไม่ลืมเลย เหมือนคนทำมาน่ะ ความรักของบิวที่ให้ อาจจะประทับอยู่ในใจอาไม่มีวันลืม จู่ๆแชทเองก็เด้งขึ้นมาวันนี้จริงๆ ซึ่งก่อนหน้านี้แม่บ้านมีหนวดได้หยุดการทำเพจไป และมีการขายของแบรนด์เนมแล้วก็เอาเงินไปถวายวัด จากนั้นจึงกลับมาทำเพจอีกครั้ง แต่ก็เงียบไปอีกเป็นปี ซึ่งโพสต์สุดท้ายในเพจแม่บ้านมีหนวดก็คือโพสต์ไปเที่ยวทะเล ที่ลงไว้ตั้งแต่เดือนมีนาคม 2566 ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยค่ะ ขอให้ดวงวิญญาณคุณบิวไปสู่ภพภูมิที่ดีนะคะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ